ก้อนนี้นะครับก็เป็นก้อนเสียงแตกแนวเมทัลซึ่งถือเป็นก้อนเรือธงของแบรนด์นี้เลย สร้างและพัฒนาร่วมกับวง Breathe//Die วงแนว Death Metal จากประเทศเยอรมันครับ ภาพรวมของก้อนนี้ก็คือสีดำ artwork สีทองครับ ตามสไตล์ของแบรนด์นี้เลย เป็นเมดูซ่าตำนานผู้หญิงที่มีเส้นผมเป็นงู ออกแบบโดยศิลปินชื่อว่า kasia.jasmina นะครับ มีอะไรให้ปรับเยอะมาก แต่ทำความเข้าใจไม่ยากครับ สวิตช์ Modern ก็คือจะใช้เสียงเอฟเฟกของก้อนนี้เลย ส่วนสวิตช์คลาสสิกเขาก็จะจำลองเสียงของ Boss เอช เอ็ม สอง ครับผมสวัสดีครับ ผมตีครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเอฟเฟกต์ก้อน Lichtlaerm Audio รุ่น Medusa Grinding Death Metal Distortion ครับก้อนนี้นะครับก็เป็นก้อนเสียงแตกแนวเมทัลซึ่งถือเป็นก้อนเรือธงของแบรนด์นี้เลย ปรับ character ได้หลากหลายมากๆครับ สร้างและพัฒนาร่วมกับวง Breathe//Die วงแนว Death Metal จากประเทศเยอรมันครับ ลองแวะไปฟังเพลงของเขาได้เสียงแตกของเขาถึงใจมากๆครับ ภาพรวมของก้อนนี้ก็คือสีดำ artwork สีทองครับ ตามสไตล์ของแบรนด์นี้เลย เป็นเมดูซ่าตำนานผู้หญิงที่มีเส้นผมเป็นงู เมื่อใครสบตานะครับก็จะกลายเป็นหิน ออกแบบโดยศิลปินชื่อว่า kasia.jasmina นะครับ มีอะไรให้ปรับเยอะมากแต่ทำความเข้าใจไม่ยากครับ เดี๋ยวไปแนะนำกันทีละจุดครับผม ก่อนที่จะไปฟังเสียงเอฟเฟกต์กันนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นจำลองแอม Soldano Channel Crunch Cab Mesa แล้วก็มาเข้าที่ก้อนนี้ครับผม เสียงกีตาร์ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่เปิดเอฟเฟกต์และเมื่อกี้นะครับก็คือเสียงที่เปิดเอฟเฟกต์ครับผมมาดูกันนะครับว่าสามปุ่มบนมีอะไรบ้าง ปุ่มแรกก็จะเป็น gain ตรงตรงตัวเลยก็คือเสียงแตกมากแตกน้อยก็อยู่ที่เราปรับเลยครับเลเวลก็คือความดัง ต่อมาก็เป็นปุ่ม cut นะครับ ถ้าเราไม่เปิดเสียงกีตาร์ของเราจะหนา แต่ถ้าเปิดมากเสียงกีตาร์ของเราก็จะกระชับยิ่งขึ้นครับผม เดี๋ยวเรามา test การทำงานของปุ่ม cut กันนะครับ เริ่มจากปิดก่อนอันนี้คือปิดนะครับ อ่ะ ต่อไปผมลองเปิดสักเที่ยงดูครับผม เสียงกีตาร์ของเราก็จะเริ่มกระชับขึ้นมาแล้ว คราวนี้ผมลองเปิดสุดเลยครับ พอผมเปิดสุดนะครับ เสียงกีตาร์ที่ออกมามันก็จะดูแบบปังๆขึ้น ต่อมาก็จะเป็นแบบที่ผมชอบนะครับ ผมก็ชอบอยู่ที่ประมาณสักประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ที่ผมชอบ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Parametric อี คิว นะครับ ก็จะมีปุ่มเล็กปุ่มน้อยที่เห็นอยู่นี่เลย ก็จะมีทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ ก็จะมี Low Mid Grind Presence และ Mid Frequency Low กับ Mid นี่ตรงตัวแล้วครับ เสียงทุ้มกับเสียงกลาง Grind นี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมา test แบบละเอียดอีกทีหนึ่งต่อมา Presence นะครับ ก็จะทำให้ย่านเสียงแบบดูสว่างมีความแบบซิบๆมากยิ่งขึ้น ส่วน Mid Frequency เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเปิดน้อยเสียงก็จะแบบเหล็กขึ้น แต่ถ้าเปิดมากเนี่ยเสียงก็จะแบบงงงงงหน่อยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมา test กันอ่ะเดี๋ยวผมมา test เสียงปุ่ม Grind กันนะครับว่ามันคืออะไรอ่ะเริ่มจากการปิดก่อน อ่ะคราวนี้ผมลองเพิ่มเป็นเที่ยงดูนะครับ ใช่มันจะมีความแบบกากากามากขึ้น คราวนี้ผมลองเปิดสุดดูครับผม อ่าก็จะกลายเป็นเสียง lo-fi ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ อ่าพอกลับมาก็จะกลายเป็น ประมาณนี้ครับผม ปุ่มต่อไปนะครับก็คือปุ่ม mid frequency ครับผม เหมือนเป็นช่วงที่ sweep อี คิว ย่านกลางครับผม คราวนี้ผมลอง ปิดก่อนครับ โอเค คราวนี้ผมลองเปิดมากลางๆดู คราวนี้ผมลองเปิดสุดดูนะครับ แต่ที่ผมชอบผมก็จะปรับมาตรงกลางเลยครับผม กำลังแบบป่องๆกำลังพอดี ต่อมาก็เป็นปุ่ม gate นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายของก้อนนี้ โดยฟังก์ชันนี้เขาเอามาจากรุ่น The Key and the Gate อ่ะเดี๋ยวเรามา test ปุ่ม gate กันนะครับ เริ่มจากปิดก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวลองเพิ่มดูนะครับ เอาสักประมาณเก้าโมง เดี๋ยวผมลองเพิ่มเป็นเที่ยงดูนะครับ อ่าสังเกตได้ว่าเสียงย่านกีตาร์จะเริ่มค่อยๆหายไปแล้ว คราวนี้ผมลองเปิดสุดเลยครับผม อ้าวกีตาร์หายไปเลย ประมาณนี้ครับผม ในส่วนที่ผมชอบผมก็จะชอบอยู่ประมาณนี้ครับเก้าโมงแปดโมงไม่เยอะมาก ที่ผมชอบช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ตัดเสียงน้อยออกไปแต่เสียงกีตาร์ก็ยังคงอยู่ครับผม จะมีมานิดนึงแต่จะไม่ได้ตัดขาดแบบขาดเลย เพราะว่าถ้ามากไปกว่านั้นก็จะเริ่มขาดแล้ว ประมาณนี้ครับผม ต่อมาก็เป็นปุ่ม blend นะครับผม ปุ่ม blend นี้มีหน้าที่ก็คือถ้าเกิดว่าเราปิดมันไปเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงแอมป์ของเราที่ต่อเข้ามาในก้อนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดสุดเลยเนี่ย มันก็จะใช้การทำงานของก้อนนี้โดยตรงเลยครับผม ทีนี้นะครับเราก็มาลองดูกันว่าเราอ่ะอยากได้เสียงก้อนกับเสียงแอมเนี่ยผสมกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าปิดไปเลยก็จะเป็นเสียงแอมเปล่าๆเลย เปิดสุดก็จะเป็นเสียงก้อนนี้ อ่าแต่โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะชอบเปิดสุดไปเลย เพราะว่าผมอยากได้เสียงของก้อนนี้โดยตรง อ่ะต่อมาครับก็เป็นสวิตช์สุดท้ายครับ ก็จะเป็นสวิตช์ Modern กับคลาสสิกครับผมสวิตช์ Modern ก็คือจะใช้เสียงเอฟเฟกของก้อนนี้เลย ส่วนสวิตช์คลาสสิกเขาก็จะจำลองเสียงของ Boss เอช เอ็ม สอง ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมา test ให้ฟังกันแบบ Modern ก่อน พอเป็นคลาสสิก Modern พอเป็นคลาสสิกนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจก้อน Lichtlaerm Audio Medusa นะครับ ก็สามารถมาลองได้ที่ร้าน iGuitar Fortune ชั้น สาม ครับผม และสำหรับผมวันนี้ผมตีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ